สวัสดีครับ แก้วกล้าเจริญยนต์นะครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ รถเข้าใหม่ Honda CB ห้าร้อย X นะครับ ชมเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ สวยๆเลยครับ ขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ ไม่มีรอยล้มเลยนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ ให้ดูนะครับ เดิมๆ สวยๆนะครับ พร้อมใช้เลย ท่านใดที่หาอยู่นะครับ เชิญได้เลยนะครับ แก้วกล้าเจริญยนต์นะครับ ช่อง YouTube แก้วกล้าบิ๊กไบค์นะครับ รายละเอียดตารางการผ่อนนะครับ ส่งให้ดูในช่องนะครับ หรือว่า Facebook นะครับ แฟนเพจแก้วกล้าเจริญยนต์ Bikeshop นะครับ ชมได้เลยครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สวยๆเลยเดิมๆนะครับ รถใช้งานมา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด กม.นะครับ อาจจะมีขึ้นนิดๆ เพราะว่าลูกค้าสามารถขับขี่ทดลองได้นะครับ ทุกคันที่ร้านนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ อืม ไม่ซื้อไม่ว่ามาลองได้นะครับที่ร้าน เดิมๆนิ่มๆนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ สงกรานต์นี้ ท่านใดไม่มีรถขี่กลับบ้านนะครับ เชิญได้เลยครับ สมไฟ แอล อี ดี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม แก้วกล้าเจริญยนต์ บิ๊กไบค์นะครับ รบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ